ธรรมะคือแสงสว่างในใจ ในชีวิตของมนุษย์ทุกคนล้วน ต้องเผชิญกับความทุกข์ความเหนื่อยล้าความผิดหวัง และความไม่แน่นอน อยู่เสมอ ไม่มีใครหลีกหนีได้แม้แต่คนที่ดูเหมือนมีพร้อมทุกอย่างก็ยังต้องเผชิญกับความเปลี่ยนแปลงของชีวิต สิ่งหนึ่งที่สามารถเป็นแสงสว่างให้กับใจเราได้คือธรรมะ ธรรมะไม่ใช่เพียงคำสอนในคัมภีร์ไม่ใช่สิ่งที่ต้องห่างไกล หรือเข้าถึงยากแต่คือความจริงของชีวิตที่เราสามารถเรียนรู้ได้จากทุกลมหายใจ ธรรมะอยู่ในทุกที่ อยู่ในรอยยิ้มของผู้ให้ อยู่ในคำขอบคุณของผู้รับ อยู่ในความอดทนต่อสิ่งที่แก้ไขไม่ได้ อยู่ในความพยายามดีๆแม้ไม่มีใครเห็น หัวใจสีเหลืองเมื่อใจมีธรรมะ ใจเราจะไม่หวั่นไหวกับสิ่งภายนอก เราจะมองปัญหาเป็นครู ความทุกข์เป็นโอกาสให้เติบโต และการกระทำทุกอย่างเป็นประโยชน์ต่อผู้อื่นและตัวเราเอง ต้นอ่อนฝึกใจวันละเล็กน้อย เริ่มจากรู้จัก หยุดเพื่อฟังตัวเอง ขอบคุณทุกสิ่งที่ได้มาแม้เล็กน้อย ให้อภัยคนอื่น และให้อภัยใจตัวเอง ทำดีต่อผู้อื่นโดยไม่หวังผลตอบแทน ธรรมะจึงไม่ใช่สิ่งที่ต้องรอวันใดวันหนึ่ง แต่เริ่มต้นได้ เดี๋ยวนี้ ทุกครั้งที่เราเลือกความดีเลือกความเมตตา คือการเดินสู่ทางแห่งแสงสว่าง